สวัสดีครับแฟนคลับการพเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง 3นะครับประมาณเที่ยง 15มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกเป็นเมาคลีช.จรบุญนะครับกับทางนาคีศิลักษ์มวยไทย ทั้งคู่พบกันที่น้ำหนักพิกัด122ปอนด์นะครับน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยมา122ปอนด์เท่าพิกัดทั้งคู่นะครับ ส่วนคู่ที่2นั้นเป็นสิริโชค TBM ยิมนะครับกับทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวน้ำหนัก127ปอนด์ สิริโชคมา127ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนทางด้านทวีทรัพย์นี่มา 127.5 นะครับลดอยู่ 0.5 ส่วนคู่ที่3เป็นคู่เอกของรายการนะครับระหว่างเจ้ายอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับไตรเทพปอเตละกุลนะครับ เป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยทางยอดไอคิวมา 137.5 ครับน้ำหนักคู่นี้138ปอนด์นะครับ แล้วก็ไตรเทพปอเตละกุลก็มา 137.5 เหมือนกันนะครับขาดคนละ 0.5 ส่วนคู่ที่4นะครับปลุกเสกเกียรติไพศาลวันนี้พบกับหนองคายเล็ก FA กรุ๊ปนะครับ ที่หนัก125ปอนด์ ทั้งคู่มา 124.5 นะครับขาดคนละ 0.5 นะครับ สรุปแล้วเมื่อเช้านี่มีรถอยู่คนเดียวครับคือทางด้านทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวนะครับเป็นนักมวยเก่าครับกลับมาใหม่ มาขยับขยายมาเคลื่อนไหวเมื่อปลายปี 63 นะครับปีที่แล้ว ต่อยกับมวยพม่าครับมวย3ยก วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับมาเจอกับทางด้านสิริโชค TBM ยิม ซึ่งเป็น ประเภทคนเหล็กนะครับที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยนะครับเป็นมวยบูทรหดเดินปั้มตี มาถึงมวยคู่แรกของรายการนะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่8นะครับรอบตัดเชือกระหว่างเมาคลีช.จรบุญหรือเมาคลีเพชร40,000นะครับน้ำหนัก122ปอนด์เมื่อเช้ามาเท่าพิกัด เป็นมวยจากกระบี่นะครับมวยตัวนี้แข็งแกร่งครับปั้มที่รุนแรง โดยเฉพาะลูกปั้มตีครับมือซ้ายคล้องมือขวาขวางก็มีครับ ตีนขวาหนักแรงครับมวยตัวนี้ กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดี เป็นมวยที่มีความทรหดอดทนอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานของพี่วิทยาเพชร40,000นะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่4นะครับเพชรกฤษณะซีต้าโขวัสดุพันภูเก็ตนะครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับนินมังกรอสบายแท้ แล้วก็ไปชนะคะแนนขุนพลเอกสจวิชิต8ริ้ว ชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลที่อ้อมน้อยนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนย้ำแค้นคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลอีกครั้งนะครับที่อ้อมน้อย122 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วน คู่ชกคือนาคีศิริลักษณ์มวยไทยนะครับหรือเจ้านาคี จุ๋มบันดงนะครับจากอุดรธานีเป็นของทีมงานของพี่มาน้อยอุดรนะครับ เป็นมวยฝีมือแข็งแกร่งครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับมวยตัวนี้ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงทุกลูกครับแต่ว่าความเหนียวความทนเป็นรองอยู่เล็กน้อยนะครับฟอร์มหลังของทางด้านนาคีศิลักษ์มวยไทยก็มีชนะคะแนนมหาเฮง เพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนั้นเป็นรองอยู่หลายหนึ่งนะครับมาได้นับ8ในยกที่4นะครับบวกหมัดทำเอาทางด้านมหาเฮงในโดนนับ8แล้วก็แพ้พ่ายคะแนนไป ต่อมาก็มาแพ้คะแนนให้กับมหาเฮงเพชรรุ่งเรือง แพ้คะแนนกับดาวนภาประเสริฐราชพันธ์ครับวันนั้นแพ้พลิกล็อกเช่นกันนะครับ แล้วก็มาชนะนอกยก4ชัยนรินทร์ววรัญญาที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับวันนั้นราคาเบียดครับชนะ2-1เสียงนะครับ ไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนเจ้าเดชเพชรสีทองที่อ้อมน้อยนะครับ มวยคู่นี้นะครับ สไตล์การชกเนี่ย ทางด้านเมาคลีนี่แข็งแรงนะครับเดินปั้มตีเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธแข้งหนักนะครับตีนขวานี่เตะได้หนักเตะได้แรงนะครับ ทางด้านเมาคลีเนี่ยเตะหนักเตะแรงของตีเหนียวหนึบนะครับแทงเจ็บแทงแรง เป็นลูกศิษย์ของทางด้านพี่วิทยาเพชร40,000นะครับ ความอดทนความมั่นคงเยอะกว่านะครับต้นๆเนี่ยเจอนาคีศิลักษ์มวยไทย ซึ่งเป็นมวยที่มี เหลี่ยมดีนะครับเป็นมวยที่มีความฉลาดแต่ว่าความอดความทน เป็นรองทางด้านเมาคีเพชร40,000อยู่พอสมควรนะครับต้นๆคงเบียดกับมวยคู่นี้ ถ้าต้นๆทางด้านเมาคลีช.จรบุญนี่ไม่โดนกด ร่วงหล่นหรือว่าพลาดโดนหลับโดนน็อกเนี่ยนะครับ ผมว่าท้ายๆนี่วางแข้งขวาปั้มตีเอาอยู่ครับเอาอยู่ ผมชอบไปที่ทางด้านเมาคลีช.จรบุญครับ ความหนักแรงความมั่นคงดีกว่านะครับมวยคู่แรก มาถึงคู่ที่2นะครับสิริโชค TBM ยิม ถือเจ้าสิริโชคในเอท่าศาลานะครับเป็นมวยขวา ประเภทไม่เปรียบคนดูไม่เปรียบคนจัดนะครับเดินเตะขาต่อยหมัดปั้มตีนะครับโดยเฉพาะลูกต่อยท้องต่อยท้องสลับใบหน้าเนี่ยหนักแรงนะครับ บูทรหดสู้ยัน5ยกทำมวยตัวนี้แกร่งนะครับแต่ว่าการป้องกันตัวยังไม่เท่าไหร่นะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกที่1เพชรเสรีทอเมืองเถินมวยไทย ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์เข้มมวยไทยที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรเดชพงษ์1ชัยใหญ่นะครับ และมาชนะนอกยกที่4เดชฤทธิ์แดงพนมดงรักที่ราชดำเนิน ไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นขึ้นมา แลกแข้งนะครับเดินต่อยท้องสลับใบหน้าแต่ว่าเจอทางด้านคัมภีร์เทวดายาวใหญ่กว่า ดักเตะดักต่อยแล้วก็วนหนีไปนะครับมีเสียวเป็นบางครั้งบางทีนะครับแต่ว่าสุดท้ายทางด้านเดชคัมภีร์ เทวดาสิทธิกุลก็เอาตัวรอดไปนะครับ มาถึงทางด้านคู่ชกนะครับเจ้าทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวนะครับหรือเจ้าเพชรหัวไซ มวยตัวนี้เก่าเก๋าเกมนะครับ การผ่านมวยดีนะครับเจ้าทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวหรือเจ้าเพชรหัวไซชอโคยฮะอิซูซุ เป็นระดับแชมป์มวยรอบนะครับเป็นน้องชายของศักดิ์สุริยาแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่6นะครับ เป็นมวยขวานะครับอาวุธหนักแรงก็มวยตัวนี้กลับมาเคลื่อนไหวกับมวยพม่าแล้วนะครับช่วงเดือนตุลาปีที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มหลังของ ทางด้าน ทวีทรัพย์นะครับก็มีแพ้นอกยก4เพชรเมืองแพร่พุ่มพันม่วงนะครับ แพ้คะแนนสิงห์ขาวสิทธิ์ผู้พันตูแพ้นอกยก4วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนน สูทวายนะครับนักมวยพม่า มวย3ยกนะครับเพราะนั้น ร่างกายเริ่มกลับมา เคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าคงยังไม่เข้าที่ 100% แต่ว่าการผ่านมวยดูนะครับผ่านระดับเพชรเมืองแพร่สิงห์ขาวหรือวุฒิชัยอย่างนี้นะครับถือว่าไม่เป็นรองนะครับการผ่านมวยดีกว่าพอสมควร การผ่านมวยมาสิริโชคเนี่ย ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง ตัวที่ทางด้านทวีทรัพย์แพ้มาเนี่ยสิริโชคยังต่อยไม่ได้ครับยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมร่างกายกลับมายังไม่เข้าที่ ประเดชเปิดมาคร่าวๆว่าทางสิริโชคเป็นต่อนะครับเป็นมวยบูตลอดเดินหน้าชนนะครับต้นๆนี่เจอแข้งเจอเข่าเจอหมัดศอกของทวีทรัพย์ซึ่งคอยดักเตะดักแทงและเป็นมวยที่เขาเกมกว่า มีการเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วนะครับผมว่ากินไม่ง่ายนะครับ ถ้าทางด้านสิริโชคจะชนะนะครับผมว่ามีโอกาสแค่ชนะพลิกนะครับเพราะต้นทวีทรัพย์ร่างกายเริ่มเข้าทีแล้วอาวุธมวยดีกว่า ผมว่ามีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อค่อนข้างมากนะครับ เป็นไปได้เยอะนะครับ ผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวนะครับแพ้ชนะ มีโอกาสออกตัวบางทุนยินสองข้างนะครับและมีโอกาสต่อยม้วนเดียวจบได้เช่นกันนะครับ คือวางแผนการชกเนี่ยป้องกันการต่อยท้องต่อยหน้านะครับ วางแข้งดีๆนะครับออกหมัดเนียนๆศอกคมๆนี่มีโอกาสหยุดได้เช่นกันนะครับผมอยากให้ลงทุนลองไปที่ทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวครับ มาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับระหว่างเจ้ายอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือยอดไอคิวส.ธนาเพชรนะครับมวยจากกระสังบุรีรัมย์ เป็นมวยฝีมือดีนะครับแข็งแกร่งอาวุธหนักแรงทุกลูกครับโดยเฉพาะเหลี่ยม พระการก็มวยตัวนี้ แล้วก็มีเข่าในแข็งแกร่งขวางหน้าดันแทงหนักแรงนะครับฉลาด เป็นมวยสูงยาวที่มีหมัดหนักศอกคมด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้าน ไตรเทพปอเตละกุลนะครับเมื่อเช้าทั้งคู่มา 137.5 นะครับลด อาคาดอยู่คนละ 0.5 นะครับปกติมวยคู่นี้ชกกันที่ 138 ปอนด์ ฟอร์มหลังของยอด IQ ก็มีชนะคะแนนยุทธการเพชรปตอที่นนทบุรี แล้วก็มาชนะนอกยกที่3หมูหินสอธัญลักษณ์ที่สุรินทร์ แล้วก็มาชนะคะแนนก้องศักดิ์สสบกรพรสุรินทร์ที่บุรีรัมย์นะครับวันนั้นต่อยเดิมพันกัน 30,000 นะครับ เป็นทางด้านยอดไอคิวชนะคะแนนมา ไปต่อมาก็มาชนะคะแนนเพชรธงชัยทีบีอิมยิมนะครับ ที่ราชดำเนิน แล้วก็มา ชนะคะแนนยอดไอคิว แล้วก็มาชนะคะแนนนะครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับที่อ้อมน้อยเรานะครับเป็นมวยรอบ อีซูซุนัดแรกนะครับพลิกชนะคะแนนมาวันนั้นขึ้นมาเป็นรองรูปร่างและราคาพอสมควร ใช้ความเก๋าและความฉลาดนะครับหลักเหลี่ยมดึง ล้มกลิ้งล้มหงายครับ ก็พลิกชนะคะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิมานะครับ แล้วไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับคู่ปรับเก่าซึ่งเคยชนะมา ขึ้นมาเป็นต่อพอสมควรนะครับแต่ว่าต่อยไปต่อยมาพ่ายความใหญ่ความหนักแรง ของเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับท้ายๆไล่ไม่ทันพ่ายคะแนนให้กับเพชรธงชัย TBM ยิม สำหรับคู่ชกนะครับไตรเทพ ป.เตละกุลนะครับซ้อมอยู่ที่ชะอำเพชรบุรี เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับปั้มตีรุนแรงครับต่อยท้องสลับใบหน้าปั้มตีเดินหน้า แกร่งครับมวยตัวนี้ 4-5 ไฟหลังแรกๆเป็นมวยฟอร์มสดนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาร่างกายเริ่มกรอบครับเจอหนักเจอแรงทิ้งตัวเป็นประจำนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยก3แสนรักศูนย์กีฬาบ้านไร่ที่นครราชสีมานะครับที่โคราช เดิมพัน 10,000 ครับวันนั้น แล้วก็มา ชนะนอกยก3ปราบปรามสีโอปอนะครับที่ราชดำเนิน ไฟต่อมาก็มาแพ้น็อกแผดแสนเล็กราชานนท์ครับวันนั้นขึ้นมาเป็นต่ออยู่เกือบ 3-1 ครับต่อยไปต่อมาเนี่ย โดนศอกโดนหมัด ทิ้งตัวนะครับแพ้น็อกให้กับแปดแสนเล็กราชานนท์ แล้วก็มาแพ้น็อกยก4ให้กับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับต่อยมวยรอบขึ้นมาไม่สู้นะครับ ขึ้นมาราคาไม่สู้มวยก็ต่อยไม่สู้สุดท้ายก็ทิ้งตัวนะครับ ทนจับแพ้ไป ไฟต่อมาก็มาแพ้น็อกยกที่5เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิครับวันนั้นขึ้นมาเป็นรองหลายหนึ่งเช่นกันครับ เป็นทางด้านเฮอร์คิวลิสเนี่ยสนุกอยู่ฝ่ายเดียวครับปั้มตีโหนตีขวางตี กรรมการทนดูไม่ได้ครับยกที่5ก็จับแพ้นอกไปนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งครับเรทเปิดมาน่าจะแพงนะครับน่าจะ 5-2 3-1 เพราะว่าทางด้าน IQ นี่ดีกว่าครบวงจรนะครับทั้งหน้าเสือการฟิตซ้อม ทัวเงินนะครับฟอร์มนะครับฟอร์มการชกมวยคู่นี้นะครับ ผมมองว่าเป็นทีเด็ดในรายการวันนี้นะครับสำหรับยอด IQ ส.ธนาเพชรนะครับ ดีกว่าทุกรูปแบบดีกว่าทุกประตู นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสนับน็อกด้วยซ้ำไปนะครับไตรเทพ ป.เตละกุล น่าจะไปไม่รอดครับวันนี้ ผมให้ทีเด็ดไปที่ยอด IQ ส.ธนาเพชรครับ คู่ที่4นะครับปลุกเสกเกียรติไพศาลนะครับจากจังหวัดตรังนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ อาวุธรุนแรงทุกลูกนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนสินพลันชัย แล้วก็มาชนะคะแนนวังไพรยูโรยิมนะครับ ชนะนอกยกเสือดาวเหนือววรัญญา แล้วก็มา แพ้คะแนนนะครับ10 แสนต่อพีรพัฒน์ที่หาดใหญ่นะครับ ไฟสุดท้ายก็มาเสมอกับเพชรดำดาบเชษสันติบาลครับวันนั้น ครบยกนี่เป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่ากรรมการก็ให้ เสมอกัน โดย ให้เสมอ2เสียงแล้วก็ให้เพชรดำชนะ1เสียงครับไฟสุดท้ายวันนี้มาเจอกับหนองคายเล็ก FA Group นะครับหรือเจ้าเพชรหนองคายผู้กองหยัดสืบอุดมสุขนะครับ เป็นมวยแทนเพชรดำดาบเชษสันติบาลนะครับสำหรับหนองคายเล็กวันนี้เมื่อเช้าน้ำหนักมาดีนะครับ เป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งฉลาดนะครับมวยตัวนี้ น่าติดตามนะครับสำหรับเจ้าหนองคายเล็ก ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ แล้วก็มาแพ้คะแนนยอดเล็กวสังประภัยแพ้คะแนนปราบปรามโชติบางแสนแพ้คะแนนธันวาเล็กลูกสวนนะครับแล้วก็ไฟสุดท้ายมา แพ้คะแนนให้กับฟ้ามีชัยดาบรันสารคามที่รังสิตนะครับการผ่านมวยของหนองคายเล็กดูดีกว่านะครับแต่ว่าแต่ละไฟเนี่ย เจอแต่หนักๆแรงๆนะครับเจอแต่กระดูกดีๆนะครับวันนี้มาเจอกับปลุกเสกเกียรติไพศาลซึ่งเป็นมวยฟอร์มสดนะครับแต่ว่าการผ่านมวยเป็นรอง วันนี้ถึงหนองคายเล็กจะมาแทนนะครับแต่ผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่า ขึ้นมาแล้วเป็นรองหน้ารองครับผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ทางด้านหนองคายเล็ก FA Group นะครับ คู่แรกนะครับ สรุปแล้วคู่แรกช่อง3ผมชอบไปที่เมาคลีเพชร40,000นะครับ เมาคลีชออาจารบุญนะครับ มวย ของพี่วิทยาเพชร40,000นะครับเป็นมวยฟอร์มสด ร่างกายดีนะครับอาวุธหนักแรงเป็นมวยเข่าที่มีตีนขวาหนักแรงด้วยนะครับ และคู่ที่2ผมยังชอบไปที่ทวีทรัพย์ปากบางค้าข้าวครับหน้าลงทุนรองครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้ว ถ้าร่างกายมาสักประมาณ 60-70% สู้ได้ครับวันนี้ แล้วคู่เอกของรายการนะครับยอด IQ ส.ธนาเพชรหรือยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิม วันนี้ดีกว่าครบวงจรนะครับดีกว่าทุกประตูขึ้นมาราคา5231เข้าไว้ก่อนเลยนะครับ มีโอกาสลุ้นนับนอกกินเต็มนะครับราคาไหลเข้าออกตัวบางทุนนะครับแล้วคู่สุดท้ายผมชอบไปที่ หนองคายเล็ก FA กรุ๊ปครับวันนี้มาแทนเพชรดำดาบเชษสันติบาลแต่ว่าการผ่านมวยไม่เป็นรองครับการฟิตซ้อม น้ำหนักมาดีนะครับการฟิตซ้อมใช้ได้นะครับ ผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่านะครับหน้ารองครับหนองคายเล็ก FA กรุ๊ปท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับของอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยนะครับ แล้วในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะครับผมจะมีเสื้อมาเป็นรางวัลนะครับเป็นของขวัญ เป็นน้ำใจให้กับแฟนคลับของอาจารย์พรมนะครับที่ติดตามให้กำลังใจอาจารย์พรมมาตลอดครับ สำหรับวันนี้นะครับร่ำรวยโชคดีทุกท่านมีเงินมีทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียครับสวัสดีครับ